อาจุม่าคาเฟ่ธุรกิจร้านชานมแนวคิด Try and Share อัตราขยายสาขาเพิ่มกว่า 40% อาจุม่าคาเฟ่ที่สร้างธุรกิจด้วยแนวคิด Try and Share คือเริ่มจากการคิดค้นสูตรการทำชาให้แตกต่าง ใช้วัตถุดิบนำเข้าเกรดพรีเมียม ผสมผสานกับวัตถุดิบในท้องถิ่น เน้นในเรื่องของความเข้มข้น รสกลมกล่อม และจัดการระบบการผลิตทุกขั้นตอนให้มีประสิทธิภาพ ค่อยๆ พัฒนาต่อยอดเมนูให้มีคุณภาพ ดึงดูดเชิญชวนให้ลูกค้าได้มาลองชาของอาจุม่าและแบ่งปันความสุขนั้นแก่คนรอบตัว ร้านชานมผสมชาใต้สไตล์มินิมอล อาจุม่าคาเฟ่เปิดสาขาแรกในจังหวัดยะลา และยังเป็นแฟรนไชส์ชานมผสมชาใต้สไตล์มินิมอล ไม่มีไขมันทรานส์ ไม่ใช้น้ำตาล high fructose corn syrup ใช้วัตถุดิบเกรดพรีเมียม ส่งตรงจากครัวกลาง ที่รับรองโดยสำนักงานคณะกรรมการอิสลามแห่งประเทศไทย จุดเด่นที่น่าสนใจได้แก่ คืนทุนไว กำไรเหมาะสม รสชาติเข้มข้น เมนูหลากหลาย มีระบบบริหารงานให้กับแฟรนไชส์ทำการตลาดต่อเนื่อง จำกัดพื้นที่ในการขยายสาขา เพิ่มโอกาสสร้างรายได้ให้กับผู้ลงทุน ไม่มีการแบ่งเปอร์เซ็นต์จากยอดขาย ไม่มีประสบการณ์ก็สามารถเป็นเจ้าของธุรกิจได้ มีหลากหลายเมนูที่อร่อย เช่น ชานมอาจุมาพ่นไฟ ชานมต้นตำรับ ชาผลไม้รวม ชาเขียวพรีเมียม ชาไทยพ่นไฟ รวมถึงเมนูทานเล่นในกลุ่มคอฟเฟอร์ก็มีให้เลือกอีกหลากหลายเมนู เช่น มัทฉะอัลมอนด์ วิปครีมฝอยทอง วิปครีมโอริโอ กล้วยสตรอเบอรี่ ทีรามิสุ เป็นต้น อาจุม่าคาเฟ่ขายดีแค่ไหน ทำไมคนถึงอยากลงทุน การลงทุนกับอาจุม่าคาเฟ่มี 4 แพ็กเกจให้เลือกลงทุนได้แก่ 1. Standard Package 89,900 บาท 2. Standard Plus Package 109,900 บาท 3. Premium Package 239,900 บาท 4. Premium Plus Package 259,900 บาท สิ่งที่จะได้รับคือ อุปกรณ์วัตถุดิบพร้อมการฝึกอบรมให้ก่อนเปิดร้าน โดยรูปแบบร้านจะเป็นสไตล์คาเฟ่โฮมเมด ถ้าดูจากจำนวนการเพิ่มขึ้นของสาขาอาจุมาย้อนหลังในปี 2566 ถึง 2567 ที่ผ่านมา มีอัตราเพิ่มขึ้นกว่า 40%สาขารวมในปัจจุบัน 22 แห่ง และยังเป็นแบรนด์แฟรนไชส์ที่ไม่เก็บค่ารายเดือนรายปี ไม่มีหักเปอร์เซ็นต์ยอดขาย ผู้ลงทุนสามารถมีกำไรเฉลี่ยจากการลงทุนไม่ต่ำกว่า 65%ซึ่งทุกสาขาของอาจุมามียอดขายที่สร้างรายได้ให้ผู้ลงทุนได้มาก เปิดร้านอาจุมาคาเฟ่ทำเลแบบไหนถึงจะปัง กลุ่มลูกค้าของร้านชานม เน้นในเรื่องของทำเลโรงเรียน โรงงาน ย่านสถานศึกษา และย่านออฟฟิศ หรือในย่านทำเลที่คนพลุกพล่าน ข้อดีของการลงทุนกับอาจุมาก็คือ การจำกัดสิทธิ์ในพื้นที่ขาย คนที่ลงทุนในพื้นที่ก่อนจะไม่เจอคู่แข่งที่เป็นแบรนด์เดียวกัน ซึ่งข้อดีของการลงทุนกับอาจุมาคือ เราไม่ต้องเริ่มจากศูนย์ ไม่ต้องสร้างแบรนด์เอง ไม่ต้องคิดค้นเมนูเครื่องดื่มใหม่ ทุกอย่างมีการเซตให้เราพร้อมเปิดร้านได้ทันที แถมยังมีฐานลูกค้าในทุกพื้นที่ทั่วประเทศ ทั้งหมดนี้จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมการลงทุนกับอาจุม่าคาเฟ่จึงพร้อมสร้างรายได้คุ้มค่า เหมาะกับคนที่อยากมีธุรกิจของตัวเอง หรือต้องการสร้างรายได้เพิ่ม คนที่ลงทุนแล้วก็มีโอกาสขยายสาขาเพิ่มขึ้นในอนาคต สนใจลงทุนแฟรนไชส์อาจุม่าคาเฟ่โทร 0819594016 หรือ 082 272 55838899
thaifranchisecenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า 600 แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า 350,000 คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์อยากซื้อแฟรนไชส์อยากขายแฟรนไชส์อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา 02 101 9187